สวัสดีครับ ppd channel ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับแผ่นรองเมาส์จากแบรนด์ Lethal Gaming Gear นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์รุ่นอัปเกรดจากรุ่น Original นะครับ ซึ่งเขาจะเติมคำว่า Pro ลงไปนะครับ ตอนนี้เขาออกมา 2 ตัวครับ คือ Saturn PRO นะครับ แล้วก็ Venus PRO ครับ แล้วก็แบรนด์ Lethal Gaming Gear นะครับนำเข้าโดยบริษัท Mouse Innovation นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะครับ แล้วก็แผ่นรุ่น Pro เนี่ยเขาเพิ่งออกเลยนะครับ แล้วก็สินค้าก็หมดค่อนข้างไวครับ แต่ทางร้านเขาก็เติมของเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับแผ่นรองเมาส์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับว่าเขามีข้อดียังไงครับ แล้วก็มีความแตกต่างกับตัว Original ยังไงครับ ต้องบอกเลยว่าตอนขนส่งนะครับทาง Mouse Innovation เนี่ยเขาห่อ bubble มาหนามากนะครับประมาณ 2 ชั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเขาจะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลรายละเอียดของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ500คูณ500 มิลนะครับ แล้วก็หนาประมาณ 3.5 มิลนะครับ แล้วก็ Made in ไต้หวันนะครับ แล้วก็สีนี้เป็นสีดำนะครับ จะเป็นเส้นสีดำ แล้วเขาก็จะบอกความเร็วของพื้นผิวตัวนี้นะครับ เขาจะเขียนว่า Control กับ Medium นะครับ ก็แผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็เป็นสาย Control นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น Venus PRO ครับ Venus PRO ครับเขาจะเรียกว่าเป็นแผ่นไฮบริดนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นผิวประเภทความเร็วนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ500คูณ500 แล้วก็หนาประมาณ 3.5 ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งเมื่อเราแกะกล่องน้ำตาลออกมานะครับ เราก็จะเจอกล่องอีกชั้นหนึ่งครับ ซึ่งผมถือว่าเรื่องแพ็กเกจของเขาเนี่ยแน่นหนามากนะครับ Saturn PRO ครับ Type Control Medium นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีของแผ่นรองเมาส์ ตรงนี้จะเป็นตัวแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับ พอเราเปิดมาเราก็จะเจอกับตัวแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ นี่ครับแผ่นใหญ่มากครับ เพราะแผ่นรองเมาส์มันไม่ม้วนครับ เวลาเราเปิดออกมาเนี่ยเราก็สามารถใช้เล่นได้เลยนะ เพราะว่าแผ่นมันไม่ม้วนนะครับเนี่ยสามารถวางได้แนบสนิทมากเลย ผมขอเริ่มที่รุ่น Saturn PRO ก่อนนะครับ ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับเขาเป็นสาย control นะครับ แล้วก็พื้นผิวนะมีความเรียบมากเลยนะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์ของ Lethal Gaming Gear เขาจะเป็นแบบ uncoat นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอุณหภูมิเนี่ยมันจะไม่ส่งผลต่อความรวดเร็วของแผ่นรองเมาส์ครับ เช่นบางครั้งนะครับห้องเรามีอุณหภูมิที่ชื้นนะมีความชื้นสูงนะครับ มันจะทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยมันได้รับความชื้นนะครับ แล้วก็แผ่นรองเมาส์มันก็จะมีความหนืดมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันได้รับความชื้นนั่นเองนะครับ แต่มันจะไม่เกิดกับแผ่นรองเมาส์แบบ uncoat แบบนี้นะครับ สัมผัสแรกเลยครับคือเป็นผิวเรียบนะครับ แล้วก็ความนุ่มผมรู้สึกว่ามันมีความนุ่มอยู่นะ เวลาเอานิ้วกดไป แต่เวลาเราวางข้อมือวางเมาส์หรือว่าวาดเมาส์อย่างเงี้ยเมาส์มันไม่จมนะครับ รูปลักษณ์ของแผ่นรองเมาส์ครับก็จะเหมือนกับตัว original ครับ ก็จะมีโลโก้ของดาว Saturn นะครับอยู่มุมขวาล่างนะครับไซส์อย่างที่บอกครับ500คูณ500 มิลนะครับแล้วก็หนาประมาณ 3.5 มิล ซึ่งความหนาครับผมรู้สึกว่าเขาบางลงกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมอยากให้ดูการเย็บขอบครับ การเย็บขอบของตัว Pro อะผมรู้สึกว่า มันมีความแน่นมีความละเอียดกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีความนุ่มอยู่นะครับ ส่วนเรื่องขอบนะครับ ความนูนความสูงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าตัวแผ่นรองเมาส์อีกนะ ก็คือ low profile จริงๆอ่ะ สมมุติแผ่นรองเมาส์มันหนาประมาณนี้นะครับ ตัวขอบเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าแผ่นรองเมาส์อีกนิดนึงด้วย ผมรู้สึกว่ามัน low มาก เพราะฉะนั้นมันไม่ส่งผลต่อแขนเรานะครับ เวลาเราวางแขนวางข้อมืออะไรนะครับ ส่วนขอบตรงเนี้ยมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ตัวขอบครับเขาจะมีความบางลงกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตภาพดู ผมคิดว่าไฮไลท์ของตัว Pro นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้แผ่นรองเมาส์ตัวเนี้ยมีราคาที่สูงพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของโฟมด้านล่างครับ โฟมด้านล่างครับเขาเรียกว่าเป็นโฟม Poron นะครับ ซึ่งมันเป็นโฟมวัสดุเดียวกับแผ่นรองเมาส์ของ Artisan นะครับ ถ้าใครเคยใช้แผ่น Artisan มาก่อนนะผมจะบอกเลยว่ามันเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งโฟม Poron นะครับ โครงสร้างทางวิทยาศาสตร์เขาจะจับเรียงกันอย่างดีนะครับ มันทำให้โฟมตัวเนี้ยมันมีความละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นจริงๆเนี่ยมันสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีนะครับสำหรับโฟม Poron แบบนี้ แล้วก็จะมีขนาดที่บางกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าด้วย แล้วก็จุดเด่นที่สุดเลยคือมันจะทนกว่าโฟมปกตินะครับ มันจะทนกว่าโฟมธรรมดา ส่วนเรื่องพื้นผิวครับ พื้นผิวผมคิดว่ามันเหมือนตัว original นะ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่สิ่งที่ต่างผมคิดว่าจะเป็นเรื่องของงานประกอบนะครับที่มันเนี้ยบกว่าเดิมนะครับ มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใช้โฟมที่ดีกว่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของพื้นผิวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันก็ยังแสดงความเป็นแผ่น control ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ความเร็วมันจะไม่ได้เร็วนะครับ มันจะมีความฝืดๆเล็ก ๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันเรียบนะครับ เวลาเราวางแขนวางข้อมืออะไรเนี่ย ผมจะรู้สึกสบายมากนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นโฟมที่มันจะดูดซับแรงกระแทกหน่อยๆนะครับ เวลาเราตวัดเมาส์ยกเมาส์กระแทกเมาส์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมี feeling ที่ดีอ่ะ มีความรู้สึกที่ดีอ่ะ ต่อมาตัว Venus ครับ ตัว Venus เนี่ยเขาจะมีความเร็วกว่าตัว Saturn เมื่อกี้นะครับ ตามข้อมูลครับเขาเป็นแผ่นไฮบริดนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยเขาจะมีความเร็วกว่าตัว Saturn เมื่อกี้นิดนึงนะครับ สมมุติเมื่อกี้ตัว Saturn อ่ะความเร็วประมาณ 3 นะครับ ตัวเนี้ยผมคิดว่าความเร็วก็ประมาณ 5 มันไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับ ผมยังแอบรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแผ่นที่แบบกลางๆอ่ะเผลอๆผมคิดว่าผมน่าจะชอบกว่าตัว Saturn อีกนะสำหรับตัว Venus เนี่ยพื้นผิวครับมันจะเป็นพื้นผิวที่มีความสากมากกว่าตัว Saturn เมื่อกี้นะครับ Saturn เมื่อกี้เขาจะเรียบ ตัวเนี้ยยังมีความสากที่เราสามารถรู้สึกได้ แต่ไม่ได้ส่งผลต่อข้อมือเราแน่นอนครับ ไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องการวาดเมาส์การเสียดสีของข้อมือเราแน่นอนครับ คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นเมาส์แบนเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาผมจับเมาส์เนี่ยนิ้วของผมเนี่ยมันก็จะไปเสียดสีกับแผ่นรองเมาส์เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาผมจับแบบ claw grip อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ครับมันจะไปเสียดสีกับแผ่นรองเมาส์บางครั้งก็ตรงนิ้วโป้งเหมือนกันจะไปเสียดสีกับแผ่นรองเมาส์ผมไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรนะ มันเป็นพื้นผิวที่สากแต่มีความลื่นนะครับ มีความสบายอยู่นะฮะซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นของแผ่นรองเมาส์ของ Lethal Gaming Gear อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆครับเหมือนตัว Saturn เมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดนะครับ เรื่องของโลโก้นะครับ นี่เป็นโลโก้ของ Venus นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นโฟมเหมือนกันครับ โฟม Poron เหมือนกัน ขอบก็เป็นขอบที่บางเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคงมีคำถามนะครับว่าไอ้เจ้า Saturn กับเจ้า Venus เนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับ เท่าที่ผมได้ลองเล่นและได้ลองใช้แผ่นรองเมาส์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ คือแผ่นรองเมาส์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมันไม่ใช่แผ่นรองเมาส์สาย speed เท่าไหร่นะครับ คือตัว Saturn ครับเขาเป็นแผ่น control อยู่แล้วนะครับอย่างที่เขาบอก ส่วนตัว Venus เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น Hybrid Speed นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีความเร็วมากเท่าไหร่นักนะครับ ความเร็วทั้ง 2 ตัวเนี้ยผมคิดว่าใกล้เคียงกันอย่างที่บอก สมมติตัวนี้เร็ว3นะครับ ตัวนี้อาจจะเร็ว5นะครับ สิ่งที่ต่างกันผมคิดว่าเป็นเรื่องของความเรียบนะครับ ตัวเนี้ยจะมีความเรียบกว่า ตัวเนี้ยจะมีความสากกว่านะครับ แต่ถ้าผมจะแนะนำจริงๆนะครับ อยากให้ผมช่วยเลือกจริงๆ ก็อยู่ที่เกมนะครับ ถ้าเกมไหนที่ต้องอาศัยความนิ่งนะครับ อาศัยการเคลื่อนไหวเมาส์ที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อย่างเช่นพวก Valorant อย่างเงี้ย ต้องล็อกเป้านานๆ ต้องยิงแบบแถบๆนะครับ ผมคิดว่าก็ไปใช้แผ่นที่มันเป็น control จริงๆ ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเกมที่เพิ่มความเร็วเมาส์มาอีกนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าตัว Venus ก็น่าสน แต่มันก็เป็นความเร็วที่สามารถควบคุมได้อยู่นะ อันนี้ผมขอเน้นย้ำเลย มันไม่ได้เป็นแผ่นที่เร็วจนเกินไปสำหรับเจ้า Venus ผมคิดว่าสิ่งที่คนอยากรู้จริงๆครับ น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเจ้าตัว Original เนี่ยมันแตกต่างกับตัว Pro ยังไงนะครับ ผมขอยกตัว Venus มาเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นเรื่องของสีที่ชัดเจน สีดำครับจะเป็นเวอร์ชัน Original นะครับ แล้วก็สีแดงจะเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ ข้อแรกเลยครับคือเรื่องของกล่องนะครับ ตัว Original จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เขาจะม้วนมานะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นมันจะไม่ได้มีความเรียบเนียนนะครับ เวลาเรากางออกมาเนี่ยมันยังเป็นม้วนเป็นคลื่นเล็ก ๆ อยู่นะครับ เพราะว่ามันถูกม้วนมาเป็นเวลานาน แตกต่างกับเวอร์ชัน Pro ครับเวอร์ชัน Pro เนี่ยมันเป็นกล่องแบบแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาออกจากกล่องปุ๊บเราสามารถใช้เล่นได้เลยนะครับ แผ่นมันจะมีความเรียบเนียนมาก อีกข้อครับเป็นเรื่องของขนาดนะครับ ตัว Original นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 490 คูณ 410 มิลนะครับ แล้วก็จะมีความหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 4 มิล ส่วนตัว Pro ครับ ตัว Pro จะอยู่ที่ 500 คูณ 500 มิลนะครับ แล้วก็จะมีความหนาอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ ซึ่งความหนาเนี่ยมันต่างกันประมาณ 0.5 มิลนะครับ แต่เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว Pro เนี่ยจะมีความบางกว่าเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู มันเป็นความบางที่สังเกตได้จริงๆอ่ะนะฮะ อีกข้อที่แตกต่างนะครับก็คือเรื่องของขอบนะครับ ตัว Pro เนี่ยจะมีการเย็บขอบที่แน่นหนากว่านะครับ จะชิดกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นขอบที่บางลงกว่าตัว Original นะครับ ตัว Original เนี่ยขอบเขาจะหนานะครับ แล้วก็เวลาเราเอามือทาบไปเนี่ยเราจะรู้สึกเล็กๆนะครับว่ามันมีความนูนของขอบอยู่ แตกต่างกับตัว Pro ครับ ตัว Pro เนี่ยเขาจะเป็นขอบที่อยู่ต่ำกว่าแผ่นรองเมาส์อีกนะครับ แล้วก็จะไม่มีความนูนนะครับ เวลาเอาข้อมือไปสีอะไรเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เรื่องของความทนทานครับ ผมยังใช้ไม่ถึงจุดที่มันจะพังนะครับ แต่ผมก็พิสูจน์ได้ว่าโฟมโพรอนน่ะมันดีกว่าโฟมแบบปกติอยู่แล้วนะครับ เรื่องของอายุการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกได้ตอนเล่นนะครับ มันจะมีบางช่วงนะครับ เวลาเราแบบซีเรียสซีเรียสหน่อยอ่ะเราจะตวัด mouse ไวๆนะครับเคลื่อนไหว mouse ไวๆนะครับ มันทำให้บางครั้งอ่ะ mouse ของเราเนี่ยเราจะใช้แรงกดเยอะมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว Pro เนี่ยมันจะดูดซับแรงได้ดีกว่าตัว Original นะครับ เวลาผมยก mouse นะครับเปลี่ยนเป้าไวๆกระแทก mouse อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตัว Pro เนี่ยมันจะดูดซับแรงกระแทกในการตวัด mouse ของผมได้ดีกว่าตัว Original นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกที่ผมใช้การสังเกตเอานะครับ มันไม่สามารถวัดเป็นข้อมูลได้นะครับ แต่เท่าที่ได้ลองใช้เนี่ยตัว Pro เนี่ยความรู้สึกตอนช่วงเวลาคับขันเนี่ยผมจะรู้สึกได้ดีกว่าตัว Original นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก อีกข้อหนึ่งครับที่ผมอยากจะเอามาแชร์นะครับ ถ้าคนมีตัว Original อยู่แล้ว สมควรที่จะอัปเกรดเป็นตัว Pro ไหม ราคาครับ ราคามันต่างกันอยู่ที่ 900 บาทนะครับ ซึ่งผมจะตอบตรงๆเลยนะ มันอาจจะเป็นคำตอบที่อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร แต่คือผมจะตอบตรงๆเลยนะครับ อยู่ที่เงินของเพื่อนๆครับ ว่าจ่ายแล้วเดือดร้อนไหมนะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนผมก็จะตอบตรงๆว่าตัว Pro อ่ะมันดีกว่านิดนึง เพราะว่าเราจะได้รับความสบายนะครับ ได้รับความทนทานที่มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้สีที่มันสวยมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยจ่ายเพิ่ม 900 เนี่ยมันอาจจะดูเยอะเกินไป ผมก็คิดว่าตัว Original เนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะ มันเป็นแผ่นรอง mouse ที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ อันนี้พูดตรงๆ ก็สรุปเลยถ้าคนที่มีตัว Original อยู่แล้ว ผมคิดว่ามันก็ยังดีอยู่ ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ แต่ถ้าคนยังไม่เคยมีทั้ง 2 ตัวนี้เลยอะผมก็แนะนำให้เพิ่ม 900 แล้วก็ไปใช้ตัว Pro ดีกว่า คุณจะได้รับความสะดวกสบายที่มากกว่า แล้วก็แผ่นรอง mouse ที่ทนทานมากกว่านะครับ อีกเรื่องนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสินค้าครับ เพราะว่าตัว Lethal Gaming Gear แผ่น Pro เนี่ยเขาขายดีมากเลยนะ ในต่างประเทศคนก็แย่งกันใช้แย่งกันซื้อนะครับ แล้วก็ในไทยอ่ะก็หมดสต็อกเร็วมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองไปเช็คทางเพจ Mouse Innovation ดูแล้วกันว่าตอนนี้เหลืออยู่ไหมนะครับ แต่ทาง Mouse Innovation เขาก็เอาเข้ามาขายเรื่อยๆนะครับ restock เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ต้องติดตามข่าวดีๆแล้วกัน ราคาครับ 2,290 บาทนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก 2 สีครับ คือสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยมันจะมีความสดกว่าสี Red Wine ของ Artisan นะครับ ตัวสีแดงของ Artisan เนี่ยมันจะเป็นสีแดงหม่นๆหน่อยนะครับ แต่ตัวสีแดงของ Lethal Gaming Gear มันจะมีความสดมากกว่านะครับสำหรับผมแผ่นรอง mouse ราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยสำหรับผมผมก็ถือว่ามันจัดอยู่ในประเภทที่แพงนะครับแต่เมื่อเราจ่ายเงินเพิ่มไปเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองคิดดู ได้ความที่สบายมากขึ้นนะครับ ได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ได้โฟมที่หนานุ่มมากขึ้น ดูดซับแรงกระแทกมากขึ้นนะครับ ได้แผ่นรอง mouse ที่มีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับ ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักดูดีๆแล้วกันนะครับ แต่สินค้าของ Lethal Gaming Gear นะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีสินค้าใหม่ๆออกมาอีกนะครับ เรื่องของ mouse อะไรน่าสนใจมาก เราติดตามแล้วกัน ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้ทางร้านเขา restock สินค้าแล้วนะครับ แล้วเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวล็อตหน้าเนี่ยเขาจะนำเข้าอีกขนาดเข้ามานะครับ นั่นก็คือขนาด 490คูณ420 มิลนะครับ มาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติม ก็เรื่องนี้มันอยู่ที่โต๊ะนะครับ ซึ่งแผ่น 500คูณ500สำหรับผมเนี่ยถือว่ามันใหญ่ ใหญ่กว่าโต๊ะผมอีกนะครับ ก็อาจจะรู้สึกเกะกะไปหน่อย ถ้าเกิดมีอีกขนาดที่เข้ามาแล้วเล็กกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะโอเคเหมือนกัน แต่ถ้าโต๊ะใครที่ใหญ่นะครับ แผ่นใหญ่เนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะครับ วางได้เต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวขอทดสอบหน่อยนะครับ ว่าเขาจะดูดขนสัตว์หรือเปล่านะครับ เราเอาหนูทดลองตัวเดิมนะครับ ให้น้องเขานอนนะครับ ที่ตัวนี้ Saturn นะครับ เหมือนเขาจะสบายนะครับ เหมือนว่าโฟมพอลอนเนี่ยจะทำให้เขาสบายมากนะครับ ดิ้งดองมาเดี๋ยว ไม่มีขนติดนะครับ ไม่มีขนติด ไม่มีขนติดนะครับผม นี่ครับผมจะลองทดสอบดูนะครับว่ายางของ Venus Pro นะครับกับ Saturn PRO มันจะมีความหนึบที่สามารถติดโต๊ะได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้กระจกนี้มันไม่เชิง 90 องศานะครับ มันมีความเอียงเล็กๆ แต่ก็เราจะลองทาบให้ดูเลยว่ายางมันนะครับ เพื่อนๆดู นี่ครับ ติดหนึบกับกระจกเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองกับ Saturn นิดนึง นี่นะครับ นี่ฮะ ติดหนึบเลยครับ แปลว่าโฟมโพรอนเขาดีจริงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทาง Mouse Innovation นะครับเขามีโปร 10 เดือน 10 นะครับเขาจะมีส่วนลด 50 บาทนะครับ แต่ต้องสั่งซื้อทางหน้าเพจเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะครับ ถึงวันที่ 15 ตุลาตอน 4 โมงนะครับ ก็ใครที่ลังเลอยู่ผมแนะนำให้จัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาลดราคาอยู่ด้วย ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ลังเลที่จะซื้อแผ่นรองเมาส์ตัวนี้อยู่นะครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ